ข่อยนะข่อยมาปี44มาอยู่เสียงอีสานปี44นะคะ แล้วก็ออกไปปี60เพราะว่าเขามาอยู่มาเต้นได้2 ปีเห็นบ่ ถ้าความก่อนเขาจะบอกให้ฟัง มาเต้น มาปี44จบม.3 ปี42ข้อยก็ไปอยู่ระเบียบปีนึงเห็นบ่เขาไปเต้นอยู่คณะระเบียบนำเด้ เขาเป็นไปเต้นอยู่ระเบียบปีนึง42ประมาณ4343นี่ข้อยไปเต้นอยู่ระเบียบ44ข้อยก็มาเสียงอีสานแล้วก็มาเต้น2 ปีข้อยก็ออกไปปีนึงเพราะว่าข้อยมีลูกไปพ้อพ่อชายซั่นเด้ พ่อชายก็เลย เฮ็ดให้ข้อยท้อง ไปพ้อพ่อชายก็เลยมีลูกซะเด้ พอมีลูกแล้วก็เลยต้องลงไปออกลูกก่อนออกลูกแล้ว ลูกกินนมได้3 เดือนมาเต้นอีกกลับมาเต้นอีกรอบสองกลับมาเต้นอีกบัดนี้13 11 ธันวา68บ้านนาหังอำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์ป้าด31 ธันวา68จ้างข้ามปีปานนั้นหรือเดียวนี่ เลิศมาก รอชมนะครับที่วัดพระธาตุหมื่นหินหลวงปู่ศาลาครับวันที่12 พฤศจิกา รอจ้าเจอกันนะจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ผู้ชาย โมเมนต์ผู้ชายคืนขมข่อยคืนขมผู้ชาย <laughs> เขาว่าอยากพาก พ่อผู้ชายสิเด้ <laughs> ก็เลยได้ลงไปออกลูกพี่น้องลงไปออกลูกปุ๊บลูกกินนมได้3 เดือนเขาก็กลับมาเต้นอีกรอบสอง กลับมาเต้นอีกรอบสองก็คือยาวเหยียด ก็คือยาวเหยียดฮอดมาออกอีกเที่ยปี60ออกปี60เจนแล้วก็ค่อยก็ออกไปขายข้าวผัดปูก่อนอยู่ห่างเทอร์มินอลโคราชบ่ไปขายข้าวผัดปูไปขายแจ่วฮ้อนอยู่โคราชนะไปงานอยู่โคราชประมาณ3 ปี หลังจาก3 ปีปุ๊บ อันนั้น ข้อยก็ไปเฮ็ดงานนำเจ้านายข้อยนี่แหละ ก็ไปอยู่ราชบุรีกับเจ้านายเลยไปอยู่ที่โรงงาน ป้าข้อยออกปี60ข้อยก็ไปขายข้าวผัด3 ปีหลังจากนั้นก็ได้ไปอยู่โรงงานกับเจ้านาย กับเสี่ยกรนี่แหละ ถ้ารู้จักกันน่ะสนิทกันตั้งแต่ เต้นอยู่เป็นหางเคียงอยู่แล้วนะ กับบอสก็เป็นเจ้านายข่อยนะ รู้จักกันก่อนตั้งแต่อยู่วงแล้วสนิทกันตั้งแต่อยู่วงแล้ว เรื่องแกนกันล่ะ จะนับถือกันเป็นอ้ายเป็นน้องนี่แหละกับเจ้านายข่อยนั่นจะได้ไปเฮ็ดงานอยู่โรงงานนำเรา <coughs> ว่าหลวงปู่ศิลาข่อยสิรอดบ่พี่น้อง12เสียงอีสาน13ปฐมเจอกันค่ะ แม่นจ้ะบ้านนี้ก็กลับมาก็ข่อยออกไปข่อยก็บ่ได้แบบว่าหายไปเลยเด้พี่น้อง ออกไปขายของหรือต่างๆนานานี่ข่อยก็คันไป อีแม่ไปเล่นแถวโคราชหรือไปแถวละแวกใกล้ๆระหว่างโคราชน่ะข่อยเฮ็ดงานอยู่หั่นข่อยก็เอาข้าวผัดปูไปให้เลาแหน่ข่อยก็ เอาแก้วฮ้อนเอาหยังไปให้อีแม่แหน่ข่อยจะแวะเวียนไปถามข่าวถามข่าวตลอด ข่อยไปอยู่ราชบุรีปุ๊บ กับเจ้านายข่อย ข่อยก็นี่แหละว่า แนะนำเราให้มาเฮ็ดวงก็ได้ ข่อยก็เลยได้กลับขึ้นมาดูแลอิหยังให้เจ้านายข่อยไง เวลาเราบ่อยู่เวลาเรากลับราชบุรีจังซี่เราไปเบิ่งงานอยู่โรงงานสิข่อยก็ต้องดูแลนั่นนี่โน่นโน่นนี่นั่นแทนเราทุกอย่าง ข่อยก็เลยบ่ได้ไปไสแล้วข่อยเลยได้กลับมาอีกรอบนี่แหละพี่น้องจ๋า แม่กลับมาได้ปีกายนี่แล้ว กลับมาอยู่ที่ บ้านพักเนี่ยตั้งแต่ปีกายแล้วเพราะว่าเจ้านายข่อยก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่ปีกายนะช่วงที่ ปีใหม่ใกล้ๆสิปีใหม่ ตอนก็ยังเข้ามาบ่ทันได้เต็มตัวก็ยังมานิดหน่อย แต่ปีนี้คือเต็มตัว ลงทุนเองทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์ ทุ่มทุนสุดตัว แม่นเสี่ยกรนี่ล่ะเจ้านายข่อยนี่ล่ะ ข่อยบ่ได้เป็นเมียเราข่อยเป็นน้องเรา เจ้านายข่อยแล้วมีแฟนแล้วหมู่เจ้ารู้ไว้ซะด้วยหมู่เจ้าบ่ต้องมาจีบเจ้านายข่อยแล้วมีแฟนแล้ว เจ้าคืองามแต่ของข่อยงามเนาะ ว่าบ่ได้เด้ ถ้ามัน ข่อย ก็จังว่าคือจังเจ้าเห็นเนี่ยข่อยก็เลยได้เฮ็ดหลายหน้าที่ข่อยเลยเต้นเบิดซุเพลงบ่ได้เข้าใจบ่ เต้นลงมาปุ๊บข่อยก็จ้างย่างเสิหน้าเสิหลังเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ต้องดูความเรียบร้อยให้เจ้านายเข้าใจไหม นี่ข่อยเว้าประวัติให้เจ้าฟังเนี่ยนี่สิฟังหรือบ่ฟังล่ะถ้าบ่ฟังสิเศร้าไร ปีนี้ข่อยบ่ได้ร้องจักเพลงข่อยว่าเจ้านายข่อยร้องเพลงจักเพลงนะ บ่สิมาร้องหยังว่าซั่นมันว่าสิมาร้องหยัง ต้องร้องหรอกนี่ก็เมื่อยแล้ว กันซีนบ่เจ้านายข่อยกันซีนข่อยบ่ พ่อเราสุดยอดอยู่แล้วแมนค่ะ โอ้ยก็ให้นางเศร้าเมียแน่ย่างมานั่งเปลงว่านั่งเฮ็ดหยังเพิ่นว่าบ่แม่นสูนเหรอหรือ